Shock มาแล้วครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทักทายกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับนาฬิกาผู้ชายนะครับ วันนี้จะเป็น G-Shock นะครับ GA 700 MG-1A นะครับ ตัวนี้ตัวเครื่อง 5522 นะฮะกล่องใหม่แล้วครับ กล่อง กระดาษข้างนอกก็จะเป็นให้ความรู้สึกเป็นแบบเหล็กอ่ะดูแล้วแบบดูแข็งแรงนะ แต่มันคือกระดาษนะครับ มันคือกระดาษนะครับ เดี๋ยวเราจะไป unbox นะครับ เปิดกล่องไปพร้อมกันเลย ข้างในนะครับก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับ นี่มีรหัสมาให้เรียบร้อยนะฮะวางไว้ก่อนนะครับ แล้วก็International Warranty Card ครับ หรือว่าใบประกันนั่นเองนะครับ แต่ว่าเป็นใบประกันศูนย์ได้ทั่วประเทศทั่วโลกนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อจากผู้จำหน่ายในประเทศไทยเนี่ย เอาแบบเคลมง่ายๆ ก็ไปเข้าศูนย์ที่เราซื้อมาแล้วกันนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือ signature ของทาง G-Shock เขาคือ กระป๋องสีไม่ใช่ กระป๋องนาฬิกานะครับ ที่เราคุ้นเคยกันดี หลายคนซื้อนาฬิกาไปแล้วบอกว่า ทำไมเราไม่เห็นจะได้กระป๋องเหล็กแบบนี้เลยนะครับ ต้องบอกงี้ฮะว่าไม่ได้มีทุกรุ่นครับ บางรุ่นก็เป็นแค่กล่องกระดาษปกติมาให้นะครับ หรือบางรุ่นมันยังเป็นรุ่นที่ค้างสต็อกอยู่ มันก็เลยยังไม่ได้เป็นรุ่นใหม่แบบนี้นะครับ กล่องไม่ใช่หน้าตาแบบนี้นะ อันนี้ก็สวยดีนะ ผมชอบนะ ตอนแรกจะเป็นกล่องสีดำหรือสีเทาเนาะ ดูดีครับ ดูดี ดูดี ดูให้ความรู้สึกว่า มัน G-Shock จริงๆนะฮะ ก็คือการแรง G จริงๆ มันดูแข็งแรงอะนะครับแต่เปิดนาฬิกาออกมาเลยแล้วกัน มาใครเคยซื้อไปใช้แล้วก็จะรู้แหละว่า กล่องมันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ วางไว้ก่อน นี่ครับ GA 700 MG ฮะ ก็เรียกได้ว่าปีนี้เนี่ย ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ ไม่ใช่ปีนี้ ปีนี้มันปี 2022 นะ ปี 2021 ที่ผ่านมาสีเขียวเหนี่ยวทรัพย์มาก คือสีเขียวมาแรงมาก ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาแบรนด์ดังนะฮะ อย่าง Rolex นะฮะ อะไรเนี่ยเงี้ย Rolex เนี่ยโอ้โหมาแรงมาก The Hulk เนี่ยนะฮะ หน้าปัดสีเขียวเนี่ย อู้มาแรงจริงขนาดว่าผมไม่ได้มีเหมือนเขานะ แต่แบบก็อยู่ในกลุ่มนะ รู้สึกว่าได้รับความนิยมมาก บังเอิญนะฮะ G-Shock เนี่ยก็ออกหน้าปัดสีเขียวแบบนี้มานะครับ ต้องยอมรับครับว่าเห็นทีแรกเนี่ย เห็นในรูปนะ ไม่สวย <laughs> อันนี้ขึ้นอยู่ความชอบ แต่ผมบอกความชอบส่วนตัวว่าผมรู้สึกว่ามันไม่สวยนะฮะ แต่พอได้เห็นตัวจริงนะครับ ก็โอ้ ก็ต้องยอมรับว่าสวยครับ สวยครับ เพราะว่าเรื่องของงานประกอบต่างๆนี่นะ ดูความเนี้ยบของ G-Shock ครับ ของ Casio เนี่ย โอ้โหทำได้ดีจริงๆฮะ ยิ่งรุ่นหลังๆที่ออกแบบมาแล้วมัน ยิ่งสวยเข้าไปด้วยเนี่ย แล้วก็ออกแบบได้ดีด้วย ออกแบบดีนะฮะ ทนใช้งานได้นานเนี่ย อันนี้เนี่ย เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆนะครับ นี่นะฮะ G-Shock ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดรอบๆตัวเรือนครับ ประมาณนี้เลยนะฮะ ซีรีส์ 700 เนี่ยออกมา 2-3 ปีแล้วนะครับ แต่ก็จะออกสีใหม่มาเรื่อยๆ บางทีเขาก็ ไม่รู้จะออกแบบยังไงนะฮะ ก็เปลี่ยนสีทั้งนั้นนะฮะ แล้วก็ <laughs> บอกว่ามันพิเศษนะ แซวแซวอันนี้แซว ด้านบนครับจะเป็นโลโก้ G-Shock สีขาวครับชัดเจนเลยนะครับ ตัวสายแล้วก็เคสจะเป็นเรซินนะครับ ก็ค่อนข้างทนทานครับใช้งานได้นาน แล้วก็สีก็จะออกแบบดำไม่ได้ดำเข้มนะ แต่ว่าก็จะเป็นดำแบบด้านนะครับ แล้วก็ปุ่มกดไฟครับชัดเจนตรงนี้เลยด้านล่างตรงนี้เลยโอ้โห นี่นะอยู่ด้านล่างกดง่ายครับ กดง่ายกดง่ายกด สบายๆแล้วก็เด่นด้วยนะฮะรุ่นนี้เนี่ยรุ่นนี้เสียดายนะไม่มีพลิกมือแล้วไฟติดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใคร ซื้อ G-Shock นะครับหรือว่าเป็นความเชื่อเดิมๆอยู่ว่า G-Shock ทุกรุ่นจะมีพลิกมือแล้วไฟติด อันนี้ต้องบอกว่าไม่ได้มีทุกรุ่นนะ ส่วนใหญ่จะอยู่ในซีรีส์ J10 หรือว่า GA100 นะครับซีรีส์พวกนี้เนี่ยไม่มีนะครับนี่ไม่มี นะครับ จุดสังเกตแรกนะครับ ต้องบอกว่าตัวเคสนะครับมันดูใหญ่กว่ารุ่นพื้นฐานอย่าง J10 หรือว่า J100 พวกนี้นะครับเนี่ยตัวเคสมันดูใหญ่มากนะครับ นะฮะ แล้วก็สายก็จะเป็นแบบ2รูนะครับ ตรง buckle นะฮะก็จะเป็นสแตนเลสนะครับ มีโลโก้ G-Shock ชัดเจนนะครับ ด้านหลังก็จะเขียนรายละเอียดต่างๆของตัวนาฬิกาเอาไว้นะครับ มีน็อตยึด4ตัวสายสามารถที่จะ ถอดเปลี่ยนได้นะครับ ด้านข้างนะฮะปุ่มกดเป็นลักษณะนี้นะครับ ตัวปุ่มก็จะมีปุ่มโหมดนะครับ ปุ่ม adjust นะฮะ แล้วก็ปุ่ม reset นะครับ แล้วก็ปุ่ม start นะครับ ปุ่มพวกนี้ก็จะบอกอยู่แล้ว เป็นในๆอยู่แล้วว่ามันใช้งานฟังก์ชันอะไรได้บ้างนะครับ ตัวเข็มจะมีเข็มนาทีแล้วก็เข็มชั่วโมงมาให้ไม่มีเข็มวินาทีนะ ตัว G-Shock นะครับ สามารถกันน้ำได้ที่ความลึกระดับ 20 บาร์นะครับ หรือว่าเรียกง่ายก็คือลึกที่ 200 เมตรนะครับ ก็เรียกว่าไปดำน้ำทะเล snorkel อะไรของเราเนี่ยสบายๆครับ ไม่ได้ถึงหรอก 200 เมตรนะครับ ก็ใส่ได้สบายๆนะแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนห่วงนาฬิกานะครับ ผมไม่ค่อยแนะนำให้โดนน้ำทะเลนะ แต่โดนได้ครับ โดนได้แต่อาจจะต้องทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าหน่อยย้ำทำความสะอาดสายเรซินควรจะทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่านะครับ แล้วก็เอาผ้าเนี่ยเช็ดตามปกติ ไม่ควรจะใช้เจลอะไรต่างๆ ใส่ลงไปนะ มันทำให้อายุการใช้งานของสายเนี่ย จริงๆไม่เกี่ยวกับอายุการใช้งานหรอก แต่ผมว่ามันจะทำให้มันเป็นรอยเป็นด่างอะไรเงี้ยไม่โอเค ไม่แนะนำไม่แนะนำไม่แนะนำนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดู ฟังก์ชันข้างในกันนิดนึงแล้วกันนะครับ โอ้โหมีอะไรบ้างมี World Time นะครับ แล้วก็มีการจับเวลา ไม่ใช่จับเวลาสิตั้งปลุกแล้วก็นี้จับเวลา แล้วก็หน้าแรกนะครับ หน้าแรกก็นี่มันเป็นปุ่มลัดเลย สังเกตนะ มันจะเป็นปุ่มลัดเลยเนี่ย ปุ่มลัดนะครับ พอเรากด start ปั๊บ เนี่ย start ปั๊บเนี่ยก็จะเป็นเข้าโหมดจับเวลาอย่างนี้เลยนะครับ สมมุติว่านาฬิกาเรามันอยู่หน้าแรกอย่างนี้นะ กด start เนี่ยมันเข้าปุ่มลัดเลย นี่คือความพิเศษของรุ่นนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ reset ก็ reset ง่ายๆครับนี่เขียนเลย reset start ปั๊บหยุด reset start กับ stop ก็อยู่ในปุ่มเดียวกัน ใช้งานง่ายครับ ใช้งานง่ายเลยฟังก์ชันนี้ แล้วก็จะมีสำหรับบอก นี่นะครับ ให้เรากดปุ่มขวาบนนะ ก็สลับไปบอกเวลานะครับ หน้าแรกนะครับ หรือว่าจะให้บอกวันที่ก็ได้ก็แล้วแต่สะดวก แต่ว่ารุ่นนี้ตัวเข็ม ดูเวลาง่ายนะ ไม่ได้ดูยากเหมือน รุ่นที่มันเยอะๆนะครับ ตัวนี้ดูง่ายดูง่ายดูง่ายนะครับ แต่ผมมีความรู้สึกว่ากรอบมันจะใหญ่หน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบนาฬิกาแบบเคสใหญ่ๆหรือว่าเรือนใหญ่ๆเนี่ย ใส่แล้วดูใหญ่เลยนะรุ่นนี้ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ใหญ่เวอร์วังอะไรอลังการ แต่มันก็ใหญ่ <laughs> นะครับ แต่มันก็ใหญ่นะฮะ ก็จะมีพรายน้ำมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ช่องเล็กๆตรงนี้เวลาที่เราใช้งานฟังก์ชันไหนอยู่เนี่ยนะครับ เราอยู่ในฟังก์ชันไหนเนี่ย ตรงไฟดำๆเนี่ยก็จะติดขึ้นมาสังเกตดูนะ นี่เห็นไหม จะเป็นลักษณะนี้ ก็ค่อนข้างสวยงามครับ เป็นฟังก์ชันที่มีมาให้แล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้จริงๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองใส่ข้อมือให้ดูว่าเป็นยังไงนะ นี่ครับ นี่ฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ ใส่ข้อมือเนี่ย โอ้โห หลวมๆดูดี เฮ้ย ดูดีมาก ดูดีมาก โอ้ ขึ้นข้อแล้วดูดีมากนะฮะ ต้องยอมรับ แล้วก็สีเขียวเนี่ย คือเขียวเนี่ยมันไม่ได้เป็นเขียวแบบ เขียวดูไม่ดีอ่ะ มันเขียวโทนสีเขียวเขาเนี่ยเขียวดูดีนะครับ เขียวดูดี ดูเท่ ดูสปอร์ต ดูเข้ากับสีดำซะอย่างนั้นนะครับ พอขึ้นข้อมือ นี้เลย โอ้ สวย สวย โอ้โห ดีครับ ดีมากครับ <laughs> นี่ แล้วก็ต้องบอกว่าเขาขาดตลาดไปช่วงหนึ่งนะ เพิ่งจะมาแล้วก็สั่งไปเป็นหลายเรือนเนี่ย ได้มาแค่เรือนเดียวด้วยนะครับ สำหรับที่ร้านผมนะ โอ้โห โอ้โห อ่ะ นี่คือ G-Shock J700 ครับ สำหรับข้อมูลในวันนี้คิดว่าน่าจะครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะฮะ ทำอะไรได้บ้าง วัสดุเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็สวยงามครับ สวยงามก็ถ้าข้อมือเล็กๆอันนี้อาจจะไม่แนะนำเพราะว่า มันจะดูล้นๆข้อมือหน่อย ดูล้นเกินไปอ่ะนะฮะ ยังไงมันก็ต้องพอดี ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ อยากคุยกันก็ LINE ก็ได้ สั่งซื้อก็ LINE นะครับ ตรงไหนไม่ถูกต้องก็คอมเมนต์คุยกัน สวัสดีครับ